ทุกข์มากเพียงพอคุณจะรู้จักสุขครับไม่ได้บอกว่าต้องมีทุกข์ถึงมีสุขนะแต่กำลังจะบอกว่าทุกข์ของเราเนี่ยที่ว่ามันยิ่งใหญ่เหลือเกินเนี่ยมันก็ยังน้อยกว่าคนที่มีทุกข์มากกว่าเราถูกไหมครับแล้วเราก็เอามาเป็นวัคซีนฉีดในหัวใจเราเลยว่าปัดโธ่ทุกข์แค่นี้เองเหมือนเราอยู่บนถนนนะเราเจอกองขี้ควายกองใหญ่เลย ถ้าคุณปั่นจักรยานคุณทำไงต้องหลบถูกไหมครับถ้าเกิดคุณขับรถสิบแปดล้อนะครับความทุกข์คือสิ่งที่เราเนี่ยจับจับมันอุปสรรคก็คือกองขี้ควายนั้นถูกไหมครับวิธีการแก้ไขคือเราขี่จักรยานหรือเราขับสิบแปดล้ออ่ะถ้าขี่จักรยานก็ต้องหลบเลี่ยงความทุกข์อยู่อย่างนั้นแต่เราขับสิบแปดล้อเราก็เหยียบมันให้กระจายไปเลยก็แค่เปลี่ยนใจของเราจากเป็นจักรยานน้อยๆมาเป็นสิบแปดล้อใหญ่ๆแล้วก็ผ่านความทุกข์นี้ไปได้เหมือนที่เราเคยผ่านมาในช่วงชีวิตเราวันใดมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในครอบครัวท่านเอาสิ่งที่ท่านผ่านเนี่ยสอนลูกสอนหลานสอนคนที่ท่านรักว่าวันนี้แม่ป้าพี่เจ๊หรือว่าน้องได้ผ่านสิ่งเหล่านี้มาโดยที่พี่ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำไปพอมันผ่านขึ้นมาได้แล้วมันเป็นประสบการณ์ที่ดีเราจะมาถ่ายทอดมาเล่าให้ฟังนะว่าเราผ่านมาได้ยังไงคุณก็จะเป็นคนสำคัญของคนคนหนึ่งที่ทำให้อีกคนหนึ่ง มีอนาคตที่ดีได้แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขได้ครับ
วันนี้ ได้มาคุยกับตัวเองจริงๆจังมันมีแง่มุมต่างๆเยอะมากแง่มุมของทั้งของคนอื่นแล้วก็แง่มุมของตัวเองที่มาเปรียบเทียบกับคนอื่นอย่างเช่นความทุกข์ของเขาระดับนี้ความทุกข์ของเราระดับนี้ของเราอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าเราอาจจะคิดว่าเราทุกข์แค่นี้แต่ว่าเราเห็นทุกข์คนอื่นทุกข์มากกว่าเราเยอะแยะเลยอะไรที่มากระทบกับเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันควรจะคิดไหมเรื่องที่มันหนักหนาสาหัสแค่ไหนใช้สติในการคิดในการไต่ตองว่าสมควรที่จะต้องเครียดไหมสมควรที่จะต้องทุกข์ไหมเพราะว่าผมคิดว่าเรื่องความทุกข์เนี่ยมันเป็นเรื่องของความคิดถ้าเราไม่คิดมันก็ไม่ทุกข์ถ้าเราคิดว่าเรื่องนี้เราคิดไปมันทุกข์เราก็ไม่ต้องคิดในโลกนี้มันคงไม่ได้มีความทุกข์อยู่กับเราตลอดไปแล้วก็มีไม่มีความสุขอยู่กับเราตลอดชีวิตมันก็มีทั้งสุขและทุกข์ขึ้นไปทุกๆวันปะปนกันไปครับ
เพราะแท้ที่จริงแล้วความสุขมันแค่พอใจความสุขคือความพอใจเท่านั้นเองสิ่งใดที่เราพอใจสิ่งนั้นเป็นความสุข สิ่งใดที่เราไม่พอใจสิ่งนั้นเป็นความทุกข์เราเรียนรู้ที่จะรักในสิ่งที่ทำพอใจในสิ่งที่เราควรจะพอใจท่านจะมีความสุขแล้วความทุกข์คืออะไรมันเคยผ่านมาแล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไงเราก็ผ่านไปได้